กราบเรียนคณะกรรมการที่เคารพและขอสวัสดีคุณครูและก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวธนชพรแสงล่าค่ะ
ดิฉันนางสาวเกวลิน นพคุณค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะได้มานำเสนอการออกแบบแปรรูปผลผลิตในชุมชนของพวกเรานะคะ นั่นก็คืออะไรคะคุณเกวลิน
ผลผลิตทางการเกษตรที่ขึ้นชื่อของอำเภอจอมทองนะคะ คือลำไยค่ะ เนื่องจากว่าเกษตรกรนะคะนิยมปลูกมากนะคะทำให้ราคาของลำไยนะคะมีราคาถูกค่ะ นี่นะคะเป็นเกณฑ์การแบ่งลำไยในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งจากเกณฑ์นี้นะคะก็ทำให้อาจจะเกิดลำไยนั้นเกิดมีมูลค่าต่ำลงค่ะ เนื่องจากมีผลผลิตของลำไยเพิ่มขึ้น หรืออาจจะส่งผลให้ลำไยนั้นเกิดการล้นตลาดได้นะคะ พวกเรานะคะจึงได้เกิดแนวคิดขึ้นมาว่าจะนำลำไยนี้ไปแปรรูปยังไง ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ ก็คือลำไยนมสดนั่นเองค่ะ
ค่ะ เรามาดูนะคะว่าวัตถุดิบและอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีลำไย นมสด แล้วก็กัมมี่รสผลไม้ค่ะ ส่วนอุปกรณ์นะคะก็จะมีมีดปอกผลไม้ ผ้าขาวบาง กะละมังสแตนเลส สารละลายแคลเซียมไฮดรอกไซด์ สารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต แล้วก็น้ำแข็งนะคะ ส่วนวิธีการผลิตนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตรวจสอบคุณภาพของลำไย สี ขนาด และรสชาตินะคะ โดย ต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ล้างลำไยด้วยสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตค่ะ
ซึ่งหรือที่เรารู้จักกันในเรียกว่าสารด่างทับทิมนั่นเองนะคะ เราจะใช้สารตัวนี้นะคะ ล้างเอาพวกแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์ที่เกาะอยู่บริเวณเปลือกลำไยออกให้หมดก่อนนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องใช้ความสะอาดอยู่พอสมควรค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ล้างน้ำด้วยด้วยน้ำสะอาด และก็ทำให้สะเด็ดน้ำค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ แกะเปลือกและคว้านเมล็ดออกค่ะ
ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะต้องใช้ความสะอาดมากเลยค่ะ ซึ่งผู้ที่จะมาแกะเปลือกแล้วก็ควานเมล็ดนะคะ อาจจะต้องแบบใส่หมวก ใส่ผ้ากันเปื้อนหรือใส่ถุงมือ เพื่อไม่ให้แบคทีเรียนะคะ เข้าไปในลำไยได้นั่นเองค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำลำไยที่แกะเปลือกแล้วก็ควานเมล็ดนั้นนะคะ เอาไปแช่ในสารละลายแคลเซียมไฮดรอกไซด์ค่ะ หรือที่รู้จักกันว่าในน้ำหินปูนนั่นเองค่ะ ซึ่งในซึ่งเราจะใช้น้ำหินปูนนี้นะคะ เพื่อทำให้เนื้อลำไยนะคะ กรอบขึ้นค่ะ เราก็จะแช่ไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็จะล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ แล้วก็พักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำลำไยนี้นะคะ มาสอดไส้กัมมี่รสผลไม้ค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นกัมมี่รสผลไม้ที่มันออกจะรสเปรี้ยว เช่นส้ม มะนาวค่ะ เพราะว่าจะได้ไปตัดกับรสของลำไยที่มีรสชาติหวานนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะนำ กัมมี่ลำไยของเรานะคะ ไปแช่เย็นค่ะ ที่อุณหภูมิ สามถึงห้า องศาเซลเซียสนะคะ ก็เพื่อที่จะให้รักษาอุณหภูมิคงรูปของลำไยไว้ก่อนที่จะนำไปแปรรูปค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือการเตรียมนมสดค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะนำนมสดนะคะ มาตรวจสอบคุณภาพของสีกลิ่น แล้วก็รสชาติ โดยอาจจะใช้ขั้นตอนในกระบวนการของโรงงานคือ อาจจะอยู่ในระบบปิด โดยการตรวจสอบของเครื่องตรวจสอบที่มีคุณภาพภายในโรงงานนั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกรองนมสดนะคะ ด้วยผ้าขาวบาง เพื่อแยกเอาสิ่งปนเปื้อนของแข็งอะไรที่มากับนมออกให้หมดก่อนค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะนำนมนั้นนะคะ มาฆ่าเชื้อด้วยวิธีการ sterilize นั่นเองค่ะ โดยใช้อุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะ เป็นเวลาอย่างน้อย ห้า นาทีค่ะ เพื่อที่จะให้เชื้อจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดการเน่าบูดของนม หรือว่าที่ก่อให้เกิดอันตรายกับร่างกายของเราตายก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำเนื้อลำไยที่สอดไส้นะคะ มาบรรจุลงในกระป๋องแบบพิเศษค่ะ ซึ่งกระป๋องแบบพิเศษของเรานี้นะคะ ก็คือกระป๋องแบบ self cooling แล้วก็ self heating ค่ะ ซึ่งกระป๋องนี้นะคะ ก็จะมีความพิเศษคือ มันจะอุ่นภายในตัวเอง แล้วก็เย็นภายในตัวเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเติมนมสดที่ผ่านกระบวนการ sterilize แล้วนะคะ ลงในกระป๋องที่บรรจุเนื้อลำไยค่ะ แล้วก็ปิดฝากระป๋องให้สนิท เพื่อกันไม่ให้อะไรเข้าไปสิ่งสกปรกเข้าไปภายในกระป๋องค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำไปจะนำให้จะทำให้มันเย็นทันทีค่ะ เพื่อให้จุลินทรีย์แล้วก็เอนไซม์ต่างๆถูกทำลายไปให้หมดค่ะ ซึ่งกระป๋องแบบพิเศษนี้นะคะ ก็จะตอบสนองต่อผู้บริโภคได้เป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งผู้บริโภคนี้นะคะ สามารถจะเลือกได้ว่า เวลานี้เราต้องการจะกินอุ่นหรือกินเย็นค่ะ ซึ่งในแบบโดยซึ่งเราจะใช้ปลายนิ้วนะคะ กดลงตรงก้นกระป๋องค่ะ ซึ่งมันจะมีอยู่สองปุ่มค่ะ เดี๋ยวมาเชิญคุณเกวลินอธิบายนะคะ
ค่ะ เมื่อเราต้องการรับประทานแบบเย็นนะคะ ให้กดปุ่มนูนบริสีสีน้ำเงินนะคะ ถ้าต้องการรับประทานแบบร้อนนะคะ ให้กดบริเวณปุ่มนูนสีแดงค่ะ
ซึ่งการใช้กระป๋องแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เกิดความสะดวกสบายต่อผู้ผู้บริโภคเพิ่มขึ้นนะคะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอแค่นี้ค่ะ
ครับก็ใช้เวลาไปประมาณ ห้า นาที สี่สิบห้า วินาทีนะครับ เชิญกรรมการให้ความเห็นดีๆครับ
ฮัลโหล ครับก็ ก็กลุ่มนี้เข้าใจว่า ก่อนอื่นขอชมก่อนแล้วกันนะครับว่าอาจจะมีการเตรียมตัวมาค่อนข้างดีทำการบ้านดีนะครับในส่วนของการนำ present นะครับผมก็คือการนำ present เนี่ยบางทีเราก็สามารถ มีเทคนิคในหลากหลายในการทำให้ Presentation ของเราน่าสนใจนะครับทางน้องของน้องก็อาจจะใช้การรูปแบบการนำเสนอของของสองคนเข้ามาส่งแล้วก็รับกันก็ก็ทำให้การ present ดูไม่เบื่อนะครับก็น่าสนใจดีแล้วก็สไลด์ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็มีเป็น pattern วางไว้มาอย่างดีนะครับผมในส่วนของ Product นะครับผมในส่วนของลำไย ก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับมีการ แนวคิดว่าถ้าอาจจะลำไย นมสดอย่างเดียวอาจจะยังไม่ดึงดูดนะครับก็มีการนำเสนอว่าเอา gummy เอาอะไรรสต่างๆมา เสริมเพิ่มให้มันดูน่าสนใจยิ่งขึ้นนี่ก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ บรรจุภัณฑ์ของเรานะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นตอบโจทย์ในเชิงวิทยาศาสตร์ได้เช่นเดียวกันว่าน้องมีการแนวคิดว่ากดปุ่มเย็นปุ่มร้อนอะไรซึ่งซึ่งพี่เองก็อาจจะไม่มีความรู้ตรงนี้เท่าไหร่นักนะครับว่าว่ามันมันจะทำให้ร้อนหรือมันจะทำให้เย็นอย่างไรแต่ก็โอเคครับน้องระดับนี้แล้วก็มีไอเดียอย่างนี้ก็ก็ถือว่าชมเชยแล้วกันแต่ว่าก็ตินิดนึงนะครับในส่วนของ เวลาเรา พอคิดอะไรออกมาอย่างนี้แล้วเนี่ยโอเคมัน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 เป็นไอเดียที่ดีละอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่เองก็อยู่ในทางทางทางภาคธุรกิจอะไรเงี้ยครับก็อาจจะมองว่าในส่วนของต้นทุนอะไรเงี้ยครับมันก็มีมีผลเหมือนกันบางทีเราคิดออกมาโอ้โหไอเดียกระฉูดเลยว่าเอ้ยมันจะร้อนก็ได้มันจะเย็นก็ได้อย่างเงี้ยแต่บางทีเราเราอาจจะลืมคิดไปนิดนึงว่าอ่าเฮ้ย กระป๋องอันนึงเนี่ยที่มันจะทำให้มันร้อนมันเย็นตามที่น้องคิดเนี่ยเออมันมันพอที่จะเป็นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับว่า กระป๋องนึงต้นทุนมันเท่าไหร่อะไรเงี้ยกับลำไยกับนมอีกอะไรเงี้ยเราทำออกมาแล้วเนี่ย ไม่แน่ใจว่า ผู้บริโภคจะรับราคากับเราไหวไหมในการซื้อแค่นมสดกับลำไยอะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะฝากเป็นการบ้านไว้นิดนึงแล้วกันว่าบางทีเราคิดอะไรมาก็อาจจะต้องมองในส่วนของต้นทุนด้วยอะไรเงี้ยครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชอบมากเลยนะไอเดียไอ้ปุ่มร้อนปุ่มเย็นเนี่ยแล้วจริงๆแล้วมันทำได้หรือเปล่าคะอาจารย์
ทำได้ค่ะ เพราะว่าจากเมื่อวานอาจารย์เขาได้มานำเสนอเกี่ยวกับแต่ไอกระป๋องพวกนี้นะคะจะมีมากในประเทศญี่ปุ่นค่ะญี่ปุ่นเขาจะใช้กันแต่ของญี่ปุ่นนี่นะคะจะแยกกระป๋องเลยค่ะ
เหรอคะ อ่าฮะ ค่ะ
อย่างเช่นกระป๋องนี้นะคะจะทำให้ร้อนเลยจะทำให้ร้อนด้วยตัวเองแต่อีกกระป๋องหนึ่งจะทำให้เย็นด้วยตัวเอง แต่ของพวกเราเนี่ยค่ะจะเอามา mix กันค่ะ คือให้อยู่ในกระป๋องเดียวกันเลยค่ะเพื่อให้เป็น
อ๋อค่ะ เพราะไอเดียดีเพราะอันแรกเนี่ยเคยเห็นเอ่อเครื่องดื่มของเกาหลีนะคะ ที่เป็นน้ำองุ่นเสร็จแล้วก็มันก็จะมีองุ่นเป็นลูกๆเลยอยู่ในน้ำ ถ้าไอเดียน้องเนี่ยทำเอ่อจริงๆแล้วจะเป็นนมสดลำไยก็ได้หรืออาจจะเป็นน้ำลำไยที่มีลำไยเป็นเม็ดๆก็ได้นะคะแล้วร้อนเย็นเนี่ยพี่ก็ไปญี่ปุ่นเวลากินชาเนื่องจากว่าพี่มีธุรกิจชาใช่ไหมคะที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีบ้านเรามีแต่ตู้เย็นแต่บ้านเขามีตู้ร้อนเนี่ย ก็คือคุณจะกินน้ำชาจากน้ำชาเย็นคุณก็ไปหยิบจากตู้เย็น กินน้ำชาร้อนคุณก็ไปหยิบจากตู้ร้อน ลักษณะบรรจุภัณฑ์มันก็คล้ายๆเป็นกระป๋องอลูมิเนียมอะไรสักอย่าง พี่ก็ไม่รู้ว่าวัสดุที่ใช้ยังไง แต่ชอบไอเดียที่ว่าไอ้กดกินร้อนก็ได้ กินเย็นก็ได้ เออถ้ามันมีความเป็นไปได้สูงเนี่ย บางครั้งนะคะ ไอเดียแปลกใหม่ ไอเดียแปลกใหม่ สามารถเข้าตลาดในเบื้องต้นและทำราคาให้สูงกระฉูดได้ เพราะเราขายไอเดีย แต่ต่อจากต่อจากนั้นเนี่ยมันจะมีผู้ตามเราเยอะมาก เราต้องไปคิดในเชิงธุรกิจต่อว่าเราจะลดต้นทุนยังไงนะคะ ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็ ครูเดียวบอกให้ ก็เลยไงวิพากษ์ค่อนข้างไวหน่อยนะฮะ คือ ครั้งแรกอันแรกสุดคือหมายความว่าไอ้ที่เห็นคือพอใจตรงที่ว่าการนำเสนอของเราเนี่ยมั่นใจมาก และมีรูปแบบของการนำเสนอที่ไม่เหมือนใครนะฮะเป็นความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างดี นำเสนอมีเรื่องของวิทยาศาสตร์เข้ามาด้วย โดยรู้ว่าตัวเองไอ้แต่ละอย่างนี่กำลังทำอะไร อันนั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีนะฮะ ผมมีความเห็นเหมือนกับ ผู้วิพากษ์ท่านอื่นก็คือว่าคุณจะทำสองกลุ่มมาพร้อมกันเนี่ยมันต้องมีสองระบบ การลงทุนสูงที่เห็นที่ญี่ปุ่นเนี่ยคืออย่างที่เห็นเนี่ยเขาแยกกันนะอันที่สองคือว่าญี่ปุ่นเนี่ย ค่าครองชีพเขาสูงรายได้เขาสูงเขาทำได้แต่ถ้าลองถ้าจะทำในเมืองไทยเนี่ยจะมีปัญหานิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่อง investment หรือการลงทุนขึ้นมาเท่านั้นเองแต่เป็นไอเดียที่ที่ค่อนข้างน่าน่าสนใจค่อนข้างมากท่านเองครับผม
ค่ะ อาจจะเสริมนิดนึงค่ะ อ่าชื่นชมกลุ่มนี้ตรง process เขาเนาะขั้นตอนการทำนี่เขาค่อนข้างมีรายละเอียดนะคะ ทางด้าน อุตสาหกรรมอาหารด้วยนะคะ ที่เขาเน้นคืออย่างกลุ่มอื่นยังไม่มีก็คือวัตถุดิบ วัตถุดิบเขามีการตรวจสอบคุณภาพนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่มันมีความสำคัญในอุตสาหกรรมอาหารนะคะ แล้วก็ในขั้นตอนต่อๆไปก็ ใช้ได้อยู่ค่ะ เท่านี้ค่ะ
ขอขอนิดเดียว ทำน้ำเอ่อลำไยนมสดปั่นได้ไหม อ่าเห็นตลาดคือเห็นตลาดที่ทำทุกอย่างเนี่ยจะมีร้านปั่นค่อนข้างเยอะไอ้ถ้าอันนี้ทำเป็นเป็นร้านนมสดเนี่ยจะใส่รสต่างๆเนี่ยเป็นลำไยปั่นด้วยบ้างได้ไหม อันนี้ถามดู
คือว่าเราก็จะสามารถเอามาแปรรูปเป็นอย่างอื่นด้วยก็ได้ค่ะ เราจะทำเอา คือมันจะบรรจุอยู่ภายในกระป๋องใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะเอาแกะออกมาปั่นได้หรือว่า แต่ถ้าผู้บริโภคท่านอื่นสนใจจะเปลี่ยนรูปแบบการบริโภคก็อาจจะสามารถเอาลำไยนะคะไปผสมกับโยเกิร์ตกินอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
เป็นไอเดียที่ว่าต่อยอด
ต่อยอดได้ค่ะเปลี่ยน
ครับความความจริงไม่ถึงกับเร่งรัดเวลามากนะครับอาจารย์คือประเด็นหมายความว่าถ้ามันเป็น คำถามหรือว่าประเด็นเดิมๆที่กับกลุ่มที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะไม่ท้าถามแต่เราอาจจะถามเพิ่มเติมในประเด็นแต่ว่ากลุ่มที่นั่งฟังอยู่นะอาจจะได้ได้รับความรู้ในประเด็นที่เพิ่มเติมที่น่าสนใจมากขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับผม อ่าสำหรับคุณเดียวนะครับก็ชื่นชมเหมือนกันนะครับในลักษณะของสไตล์หรือลีลาการนำเสนอเนาะนะครับอ่ามีการสะกิดเพื่อนให้รู้ว่าต้องคลิกแล้วนะโดยโดยไม่ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่รู้นะครับนั่นก็คือการสะกิดเพื่อนแล้วว่าเออต้องสไลด์ไปแล้วนะอะไรเงี้ยนะครับไม่ไม่ได้ชัดโจ่งแจ้งมากนะครับแต่ว่าในทางกับการแนะนำนิดนึงนะลูกหนูแพนนะคะตอนที่หนูรอเพื่อนนะหนูอย่าก้มหน้าก้มตานะลูกหนูต้องสบตามาฟังคนทางนี้แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะหนูรู้สึกจะคอยจะว่าเมื่อไหร่เพื่อนจะเปลี่ยนมาเป็นตัวเองอะไรประมาณอย่างเงี้ยทำให้ดูเหมือนกับว่าเออซึมเศร้าไปนิดนึงนะจริงๆแล้วพอได้จับไมค์ปรากฏว่าเปลี่ยนบุคลิกเลยนะครับพอได้จับไมค์ปุ๊บอ่ะบุคลิกเมื่อกี้หายไปเลยเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเลยทันทีนะครับเพราะนั้น แนะนำตรงนี้นิดหนึ่งแล้วก็เมื่อกี้ที่ขั้นตอนที่หลายคนชื่นชมนะอันนั้นชัดเจนแต่ว่าในมุมของคุณเดี่ยวก็คือว่าถ้าเราสนใจต่อไปเราจะต้องเรียนรู้ให้ลึกซึ้งเลยกรองขั้นตอนกรองอะไรที่หนูเอาคำโตๆเขียนตัวอักษรโตๆใส่อันนั้นน่ะชัดเจนแต่ว่ามันเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เลยนะลูกถ้าใครสนใจไปเรียนทางด้านนี้นะมันจะมีความหมายของมันนะครับที่ที่เราจะต้องเรียนรู้ให้ลึกซึ้งต่อไปและเมื่อกี้มีคำหนึ่งบอกว่าน้ำหินปูนใช่ไหมลูกจริงๆแล้วคือน้ำปูนใสเนาะนะครับผมน้ำปูนใสนี่จะเป็นภูมิปัญญาไทยนะครับซึ่งอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ได้อย่างชัดเจนครูเดี่ยวเอาไปสอนแม่บ้านเนี่ยมาทั่วไทยแล้วด้วยการอธิบายแบบง่ายๆนะครับแบบชาวบ้านนะครับก็อันนี้ก็แนะนำเพิ่มเติมไปนะครับก็ขอเสียงปรบมือให้กับจอมทองครับ
ขอบคุณค่ะ